ค่ะคุณหมอคะที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อโควิดเนี่ยอาจจะติดกับกล่องพัสดุเวลาเราสั่งซื้อของออนไลน์ต่างๆเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะคุณหมอที่จะแพร่มาสู่ตัวของผู้ที่รับของอะค่ะคุณหมอคะ
คือโอกาสที่จะแพร่ทางพัสดุเนี่ยผมว่าเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับเพราะเชื้อโรคเชื้อโควิดเนี่ยเวลามันอยู่นอกร่างกายมันอยู่ไม่นานมันก็มันก็ตายไปเองนะครับยิ่งมาเกาะอยู่ตามพัสดุกล่องพวกนี้นะครับโดนแสงแดดโดนความร้อนไม่ถึงชั่วโมงมันก็ตายหมดเลยครับ
ไม่ถึงชั่วโมงก็ตายหมดอ๋อ
ยกเว้นว่าเราเนี่ย คนคนมาส่งของเนี่ยอาจจะมีน้ำมูกจับกล่องนะฮะแล้วเราไปจับกล่องนั้นทันทีเลยแล้วเอามือมาขยี้ตามาแคะจมูกโอกาสจะติดได้นะครับอันนั้นแต่เป็นได้น้อยนะครับ
ฉะนั้นให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้นะคะเพราะว่าทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะฮะเขาก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันว่าทางบริษัทไปรษณีย์ไทยก็มีวิธีการในเรื่องของการดูแลความสะอาดความปลอดภัยในเรื่องของสุขอนามัยให้กับพี่น้องประชาชนและที่สำคัญเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์นะฮะที่เขามีหน้าที่แยกพัสดุก็ไม่มีใครเป็นโควิดด้วยนะฮะจากกรณีที่ปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละวันให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจตรงกันเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมนะคะ